กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขาดศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สามการสร้างเสริมสุขภาพจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกลักษณะาอาการเจ็บป่วยของตนเองได้ผลการเรียนรู้ที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนสามารถบอกลักษณะอาการเจ็บป่วยของตนเองได้สุขภาพของเราอาการเจ็บป่วยที่ควรรู้ลักษณะอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเอง 1. อาการเจ็บป่วยเกิดจากการที่ร่างกายได้รับเชื้อโรค 2. ร่างกายทำงานผิดปกติรวมถึงการบาดเจ็บ จากการประสบอุบัติเหตุต่างๆ 3. ร่างกายจะแสดงอาการเจ็บป่วยต่างๆเช่นมีไข้ปวดศีรษะปวดท้องอาเจียนฟกช้ำเป็นต้นลักษณะอาการเจ็บป่วยอาการเจ็บป่วยที่นักเรียนควรรู้ลักษณะตัวร้อนมีไข้ อาการผิวหนังมีความร้อนสูงกว่าปกติโดยเฉพาะในช่องปากใต้รักแร้ข้อพับต่างๆและหน้าผากลักษณะปวดศีรษะเวียนหัวอาการปวดบริเวณศีรษะและรู้สึกเหมือนว่ารอบๆตัวกำลังหมุนลักษณะมีน้ำมูกอาการมีน้ำมูกใสๆ ไหลออกจากทางจมูกจนบางครั้งทำให้รู้สึกคัดจมูกหายใจไม่ออกลักษณะภูมิแพ้อาการมีผื่นขึ้นบริเวณผิวหนังหรือมีน้ำมูกไหลหรือเกิดอาการบว,วมบริเวณใบหน้าแขนขาสวัสดีครับผมฮัลโหลมาโชฮัลโหลมาโชผู้แข็งแรง บึกบึน、ล่ำบึกมาพบกับน้องๆอีกครั้งแล้วน้องๆครับเห็นฮารโรมาโชแข็งแรงแบบนี้แต่ฮารโรมาโชก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและการเจ็บป่วยด้วยนะน้องๆการเจ็บป่วยก็คือความรู้สึกไม่สบายเพราะโรคต่างๆเช่นอาการปวดศรีรษะหรือปวดท้องส่วนคำว่าโรคหมายถึง ความผิดปกติของร่างกายหรือจิตใจซึ่งจะแสดงออกในอาการเจ็บป่วยต่างๆนะครับน้องๆอ,อ้าๆยังมีอีกคำที่สำคัญนะครับก็คำว่าการป้องกันโรคคำนี้หมายถึงการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากความผิดปกติของร่างกายหรือจิตใจไงล่ะน,น้องๆคราวนี้ล่ละฮัลโลมาโชจะมาบอกโรคให้น้องๆรู้จัก โรคที่จะพูดถึงก่อนก็คือโรคไข้หวัดเกิดจากเวลาที่น้องๆตากแดดตากฝนและได้รับเชื้อไวรัสโดยการหายใจเข้าไปตอนที่ร่างกายอ่อนแอถ้าน้องๆเป็นไข้หวัดน้องก็จะมีอาการตัวร้อนไอจามเจ็บคอขจมูกและมีน้ำมูกไหลวิธีป้องกันก็คือน้องๆต้องรักษาร่างกายให้อบอุ่น ไม่ควรตากแดดหรือฝนต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายให้สม่ำเสมอจะได้แข็งแรงแบบฮารโลโมาโชงไงล่ะอ่าๆๆอย่าลืมปิดปากและจมูกตอนไอหรือจามด้วยนะครับฮ่าๆๆโรคต่อไปนี้ที่พี่ฮาโลมาโชพูดถึงน้องๆที่ไม่ชอบอาบน้ำต้องสะดุ้งแน่นอน นั่นก็คือโรคผิวหนังเริ่มจากหิดหิดเกิดจากตัวหิดนะครับน้องๆเป็นตุ่มเล็กๆใสๆที่มักขึ้นตามง่ามนิ้วมือนิ้วเท้าขารักแร้และที่ขาหนีบเวลาเป็นจะคันมากเลยนะน้องๆโรคผิวหนังอีกชนิดคือกลากโอ้น้องๆต้องระวังนะครับเพราะกลากเป็นโรคที่ติดต่อทางผิวหนัง ถ้าใช้เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้ากับคนอื่นที่เป็นกากก็จะติดโรคนี้นะครับรวมทั้งการสวมเสื้อผ้าสกรปรกสกรปรกและเปียกชื้นนานๆก็อาจทำให้เป็นโรคนี้ได้ฟังฮัลโลมาโชนะครับน้องๆกลากจะเป็นตุ่มเล็กๆสีแดงขึ้นเป็นวงกลมและมีน้ำเหลืองโอ้น่ากลัวจริงๆ เวลาเป็นกากเนี่ยจะทําให้คันอีกดังหากนั่นน้องๆโรคผิวหนังที่ฮัลโลมโชจะบอกเป็นโรคสุดท้ายก็คือโรคเกลือนครับน้องๆโรคนี้เกิดจากผิวหนังสกปรกสวมเสื้อผ้าที่ไม่สะอาดและใส่เสื้อผ้าร่วมกับผู้อื่นน้องๆครับเกลืยนเนี่ยจะเป็นดวงขาวๆโอ้โอ้โอ,โอเกลือนจะขยายขยายขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้รับการรักษาวิธีป้องกันง่ายแสนง่ายถ้าทำตามไม่เป็นทั้งหิดกลากและเกลื่ยนแน่นอนนั่นก็คืออาบน้ำและวฟอกสบู่ให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้งและน้องๆก็ต้องไม่ใส่เสื้อผ้าร่วมกับคนอื่นต้องรักษาเสื้อผ้าให้สะอาดอยู่เสมอด้วยนะครับน้องๆน้องๆของฮัโลโหลมาโช ทำได้อยู่แล้วรักษาสุขภาพนะครับน้องๆทุกๆคนสวัสดีครับใบกิจกรรมเรื่องอาการเจ็บป่วยที่ควรรู้ให้นักเรียนนำภาพอาการเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันมาติดลงในกระดาษ พร้อมบอกชื่อโรคถ่ายรูปทรงในไลายกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง